วันนี้เราเปิดด่านห้วยโก๋น
ค่ะ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติเป็นวันแรก
ค่ะ
เวลาที่ทำการก็คือแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับ การผ่านเข้าออกเนี่ยก็ไม่ยุ่งยาก กรณีคนไทย ขอให้มีพาสปอร์ต และ มีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนครบโดสหมายถึงสองเข็มเนี่ย ท่านก็ผ่านวิธีการผ่านคนเข้าเมืองแล้วก็ข้ามเข้ามาทางฝั่งไทยได้เลย แต่ถ้าในกรณีที่ท่านยังไม่มีวัคซีนไม่มีเอกสารการฉีดวัคซีนครบสองเข็มเนี่ยท่านก็ตรวจ เอ ที เค โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่หน้าด่าน หากผลเป็นลบท่านก็เข้ามาได้เลยครับ โดยไม่ต้องมีการกักตัวอีกนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นกรณีของต่างชาติ ถ้าจะเข้ามาเนี่ยก็ใช้พาสปอร์ตหรือ border pass แล้วก็มีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนครบโดสคือสองเข็มเช่นกัน นะแล้วก็ มีการสแกนลง Thailand Pass เพิ่มขึ้นมาสำหรับกรณีต่างชาติ
ค่ะ แล้วคนไทยคะ เอ่อ คนไทยต้องกรอก Thailand Pass ด้วยไหม
ไม่ต้องกรอกครับ
ไม่ต้องกรอกหมายถึงกรอก
ใช้หลักฐานแค่สองอย่าง
เข้ามา เข้ามาก็ไม่ต้องกรอกใช่ไหมคะ
ไม่ต้องกรอกครับไม่ต้องกรอกใช้แค่พาสปอร์ตกับหนังสือรับรองวัคซีนแค่สองอย่างเนี่ยก็เข้ามาได้แล้ว
อืม ค่ะ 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 ทีนี้ไอ้ตัว ออก ออกด้วยใช่ไหมคะ หมายถึงทั้งออกทั้งเข้าคือคนไทยใช้เท่านี้
ออกด้วยครับ ทั้งเข้าทั้งออกคือถ้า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 ออกไปก็หมายต้องดูมาตรการฝั่งลาว
ค่ะ
อ่าแต่ว่า เราได้มีการพูดคุยกันระหว่าง เจ้าหน้าที่ทั้งสองทั้งสองทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับเราเราได้ตกลงกันแล้วนะในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
มาตรการและประกาศทางฝั่งลาวที่ออกมาเนี่ยก็เหมือนทางฝั่งไทยเลย ก็เหมือนปฏิบัติเหมือนกันครับ
ค่ะ